นี่ เราก็จะมารีวิวแกะกล่องครับ ของใหม่เลย แต่ยังไม่ถูกแกะนะ แต่ว่ากล่องเป็นรอยนะ น่าจะกระแทกครับ ตามนี้ นี่แกะครับ ทราน มาให้ด้วย
อยู่ข้างในหรือเปล่า
ไม่มี เหรอ ของกระเป๋าอยู่ข้างในเหรอ นี่กล่องก็ นี่ สมบูรณ์ครับ โหเล็กมากเลยอะ เล็กกว่าที่คิดเยอะเลย เดี๋ยวเปิดไงวะ นี่ DJI Mini สี่ Pro นะครับ เป็นตัว ตัวท็อปของ ดี เจ ไอ ครับ รุ่น Mini นี่เราจะมาแกะ inbox กันนะ อืม แกะแล้วนะทุกคน นะ แกะอะไรวะ นี่ ชื่อครับ เออเป็นไงล่ะ
เจอไหม
เออเจอกระเป๋า นี่ ก็งงอยู่ว่ากระเป๋าไปไหน
เฮ้อ สวัสดีครับ
เปิดครับ นี่ ข้างในก็มีแค่นี้ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะ เฮ้ย texture ดีนะ ลองจับดู พื้นสัมผัสดีมาก นุ่ม เปิดไงวะ ข้างในก็ นี่ มีอะไรมาให้มั่ง มีรีโมทนะครับ นี่ ซี อาร์ ทู อ่ะ วาง นี่ก็จะเป็นตัวโดรน นี่ นี่เป็นตัวโดรนนะ ของ ดี เจ ไอ Mini สี่ Pro นี่เป็นแบตครับ แบตสองก้อนแบบพัส เป็นแบต plus เราสั่งแบตพลัสมานะ ว้าเขียนเลย นี่ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ หมดแล้ว ตรงนี้มีมีอีกเนี่ย เอ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นใบพัดสำรอง ให้เราก็ มีอยู่ <coughs> ไม่รู้กี่คู่วะ ใบพัดสำรองมีกี่คู่ เขามีใบพัดกับสายนี่ เขาเรียกว่าสายไทซีป่ะ อืม สายไทซีนะ แล้วก็มีใบพัดสำรองให้เรา กรณีใบพัดหัก มีอยู่สามคู่ครับ อ่ะ อืม กว่ารีโมทกันดีกว่า ตัวนั้นมันหายไปไหนอ่ะ
อืม
อ๋อ นี่นี่นี่ อยู่ตรงนี้ โอเค หมุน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  อันนี้ผมไม่ไม่ไม่เคยบินนะ ไม่เคยบิน ไว้ไว้ก่อน เรามาดูตัวนี้กันดีกว่า ไฮไลท์ครับ โดรน DJI Mini สี่ Pro ว้าว เบามาก เหมือนอย่างกับของเล่นนะเดี๋ยวลองจับดู เฮ้ยมันแกะไงนะ
อันแค่นี้
เออ อ่ะลองถือลองถือ อย่างกับของเล่น
อืมไม่
อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นขดลวดเนี่ย แล้วทำไงต่อ โอเคครับ เดี๋ยว <coughs> เรามาลองแกะดูกันนะ เดี๋ยวเราจะลองบินเล่นแถวๆนี้แหละ โอเคครับ